สวัสดีครับ ผมนาย Sitthichok Sukko นะครับ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/9ครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอ EMW กับตัวเราในจังหวัดจันทบุรีกันนะครับ EMW คืออะไร EMW คือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าครับ ที่เกิดการเปลี่ยนแปลงของสนามไฟฟ้า และสนามแม่เหล็ก ซึ่งสามารถเคลื่อนที่ได้โดยไม่ต้องอาศัยตัวกลาง และมีความเร็วในสุญญากาศประมาณ3 คูณ 10กำลัง8เมตรต่อวินาทีครับ สเปกตรัมของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าครอบคลุม คลื่นหลายประเภทครับ เช่นคลื่นวิทยุไมโครเวฟ อินฟราเรด แสงตาที่มองเห็น อัลตราไวโอเลต รังสี X และรังสีแกมมาครับ ซึ่งแต่ละประเภทมีความถี่และความยาวคลื่นที่แตกต่างกันครับ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ามีสมบัติที่สำคัญครับ เช่น การสะท้อน การหักเห การแทรกสอด และการเลี้ยวเบน ซึ่งสมบัติเหล่านี้ถูกนำไปใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆ เช่น การสื่อสาร โทรคมนาคม และการแพทย์ครับ แนะนำนะครับ แล้ว EMW ในจันทบุรีมีอะไรกันบ้าง ไปชมกันครับ 1การใช้แสงเพื่อสังเคราะห์แสงของต้นทุเรียนนะครับ อย่างบ้านผมก็มีสวนทุเรียน ก็ สิ่งนี้ก็คือสิ่งที่จำเป็นนะครับ การสังเคราะห์แสง ของต้นไม้เกิดขึ้น เกิดจากการใช้แสงของดวงอาทิตย์ในการผลิตอาหารนะครับ โดยแสงที่พืชใช้ในการสังเคราะห์ด้วยแสงคือแสงที่มีความยาวคลื่นในช่วงแสงที่ตามองเห็นครับ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของสเปกตรัมของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าครับผม สเปกตรัม ของแสงที่พืชใช้ในการสังเคราะห์ด้วยแสงนะครับ คือแสงสีแดงมีความยาวคลื่นประมาณ 620-750 นาโนเมตร แสงสีน้ำเงินมีความยาวคลื่นประมาณ 450-495 นาโนเมตร แสงสีม่วงมีความยาวคลื่นประมาณ 380-450 นาโนเมตรครับ แสง ในช่วงนี้มีพลังงานที่เหมาะสมกับการกระตุ้นปฏิกิริยาทางเคมีที่เกิดขึ้นกับกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชครับ ดังนั้น การเข้าใจสเปกตรัมของแสงและการเลือกใช้แสงที่เหมาะสมเป็นสิ่งที่ส่งเสริมกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงของต้นไม้ครับผม ภาพประกอบครับ ครับ และอย่างที่2นะครับ คือการใช้คลื่นวิทยุของนักดนตรีครับ ซึ่งผมก็ได้ไปมาหลายที่มากนะครับ นักดนตรีมักใช้ เครื่องวิทยุสื่อสารเพื่อการติดต่อสื่อสารระหว่างการแสดงสดหรือการซ้อมวงดนตรีนะครับ การใช้วิทยุสื่อสารช่วยให้สมาชิกในวงสามารถสื่อสารกันได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพครับ ประโยชน์ของการใช้วิทยุสื่อสารสำหรับนักดนตรีนะครับ การประสานงานระหว่างการแสดงช่วยให้สมาชิกในวงสามารถสื่อสารกันได้ทันที เช่นการปรับจังหวะหรือการเปลี่ยนแปลงที่จำเป็นระหว่างการแสดง การซ้อมวงดนตรี ช่วยให้ผู้กำกับวงหรือผู้นำซ้อมสามารถให้คำแนะนำหรือเปลี่ยน การเล่นของสมาชิกในวงได้อย่างรวดเร็วครับผม การจัดเหตุการณ์ฉุกเฉินนะครับ ในกรณีที่เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิด เช่น อุปกรณ์ขัดข้องหรือปัญหาสุขภาพ การสื่อสารผ่านวิทยุช่วยสามารถจัดสถานการณ์ ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ หรือการแก้ไขเบื้องต้นนั่นเองครับ การใช้วิทยุในวงดนตรีส่วนใหญ่เพิ่มความคล่องตัวและประสิทธิภาพในการแสดงและการซ้อม ทำให้สื่อสารระหว่างสมาชิกในวงเป็นอย่างราบรื่นและมีประสิทธิผลมากขึ้นครับ ส่วนอันนี้ก็ ที่ผมไปมาครับ
แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าไฟใจพี่จมแทบพัดสุธาดวงฤทัยหรือดวงแก้วตาดุจดวงดาราดวงดาวดวงไหนวอนให้ชายทุกคน
ในวันที่ลมฝน โรยมา ทำให้ฉันรู้ว่าเธอ ยังอยู่
ก็ขอขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับ